สวัสดีครับผมวันนี้เป็นเกียรติมากเลยนะฮะพี่เกียรติครับกับพี่เค้กเป็นยังไงบ้างครับติดตามผมมานานยังครับพี่ชายครับ
ครับ โอ้ติดตามมานานแล้วหายห่วงคุณภาพดีทุกคัน
ชอบไหมครับพี่
ชอบ
ทำไมถึงอยากได้ BENZ Coupe ล่ะพี่
รถในขวัญ
รถในฝันเลยนะฮะป้ายแดงคันนี้ก็จี
สี่ล้านหกสมัยนะ
สี่ล้านหกวันนี้มันลงซื้อผมไปเท่าไหร่นะพี่
หกแสน
หกแสนบาทนะฮะโอ้โหวันนี้
สภาพหายากมาก
โอ้โหสภาพหายากมากนะครับ
สภาพอย่างนี้ไม่มี
ไม่มีแล้วนะฮะพี่เกียรติก็เป็นคนซื้อรถยากมากไปดูหลายที่ไหม
หลายที่
แล้วทำไมมาจบที่ชวลิตอะ
ก็เชื่อในคุณภาพ
เขาเชื่อมั่น
เชื่อมั่น
ไว้ใจเชื่อใจชวลิตมากติดตามมากี่ปีแล้วฮะป๋า
ไว้ว่าเชื่อเชื่อใจเชื่อใจ สามสิบปีแล้ว
นี่รู้จักกันมาสามสิบปีแล้วนะฮะติดตามกันมานะฮะวันนี้ต้องเป็นเกียรติมากๆที่มาปล่อยรถให้กับพี่ทั้งสองคนนะฮะขอให้พี่ทั้งสองคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะฮะ
เออซื้อซื้อมาซื้อซื้อมา เช่นกันเช่นกัน
ดูแลตัวเองดีๆนะฮะแล้วก็ขอให้พี่ไปไหนมาไหนปลอดภัยทุกเส้นทางพรุ่งนี้เห็นตกไปบินไปออสเตรเลีย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะขอให้ตัวปลอดภัยนะครับมีความสุขมากๆนะยังไงก็อวยพรให้พี่ทั้งสอง
ค่ะ
โอเคโชคดีเช่นกัน
มีความสุขนะครับนะฮะ
ขอให้ร่ำรวย เยอะๆ
bye bye กล้องหน่อยจ้าไปแล้วฮะพี่เกียรติกับพี่เคสสมัยก่อนซื้อผมตั้งแต่อยู่พุทธมณฑลสายสองเลยนะฮะไปซื้อรถที่บ้านแกวันนี้แกมาซื้อรถผมบ้างนะฮะมีไปมีมานะเพื่อนๆครับใครอยากได้รถดีๆมาหาเรานะครับ Chawalit Car รถบ้านคุณชวลิตครับ